มาเอาละครับผมวันนี้ผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมอยู่เกม Palworld อีกเช่นเคยนะครับผมก็ EP นี้เป็น EP ที่ 37 แล้วใช่ปะก็โอเคก็จากคลิปที่แล้วนะที่เรามาหา ทำเลสร้างบ้านฟาร์มกันนะครับผมก็ ยังไม่ได้เจอเลยนะ <laughs> ก็ตอนนี้ เดี๋ยว เพิ่งออกจากไอ้เกาะ อะไรนะเขาเรียกว่าเกาะอะไรเกาะที่เกาะสัตว์สงวนนะเพิ่งออกจากเกาะสัตว์สงวนมานะครับผมก็เดี๋ยวมาหาทำเลกันต่อครับผมโอเคไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อดีกว่าครับผมไป
น่าสนใจ มันเลเวลเท่าไหร่เมื่อกี้น่าจะเลเวลประมาณ40กว่า มีอยู่ที่เกาะนี้เกาะเดียว เดี๋ยวผมจะไปจับมันมาให้ได้ เดี๋ยวขอ มันเป็นธาตุเลย ไหนขอดูซิมันเป็นธาตุอะไร ไม่มีข้อมูล ยังไม่ได้ เช็คที่แท้จริงนะ แต่ว่าน่ะเป็นธาตุมังกรนะ ดูจากทรงแล้ว ตรงนู้นมีจุดวาร์ปเหรอ จุดหนึ่ง แต่เรายังไม่ไปนะ ขอดูเกาะข้างหน้าก่อน นี่จริงๆสร้างไว้เนี่ย สร้างไว้โซนตรงนี้ก็แจ๋วดีอะ โหแต่ถ้าจะ ไปล่าหนูต้องวาร์ปนี่ได้อยู่ มาถึงก็เจอเลย มีโอ้แต่ทางเข้าหลายทางไปหน่อย2จุด อย่าบอกนะว่า3จุด 2จุด เฮ้ย โอเคจัด จุดนี้โอเคจัด วิวอย่างสวย จัดจุดข้างล่าง ขอไปดูจุดข้างล่างก่อนนะ จุดนี้ก็ได้จริงนะ แต่มันมองไม่ค่อยเห็นหน่อย จุดเนี้ยได้เลยอะ เหมาะในการทำฟาร์มชิวๆ ตรงนี้มีปราสาทที่รกร้าง มีจุดวาร์ปด้วย ผมเลือกแล้ว ผมจะเอาจุดนี้ สวยจัด อัพได้แล้วใช่ไหม โอเคมา กระคุมานี่ ตรงนี้มีผลไม้ปีศาจ ตรงนี้น่าจะมีถ้ำอะไรสิ ไม่มีเหรอ เอ้ยนี่ไง มีถ้ำ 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 มาไปก่อน กด E กล่อง เต็ม จะบอกเลยจุดตรงนี้โคตรโอเค ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้อย่างกว้าง แต่วิวไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ไอ้ตรงนู้นได้กว่า ขอวาร์ปก่อนเลยครับผม วาร์ปไปเอาของ วาร์ปไปเอาของสร้างพื้นที่ มันต้องใช้อะไรบ้างนะ ต้องใช้ หิน3ไม้8แล้วก็พาวเดียม1เดี๋ยวสร้างไอ้ อันนี้ก่อนนะ ไม่ใช่ทางนี้สิ จุดนี้ได้ปะ ไอ้จุดนี้ไม่มีทางเข้าทางออกเลย เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย มีกุญแจแดง กุญแจทองแดง แต่ตรงนี้พื้นที่โคตรกว้าง ไม่มีทางเข้าทางออกเหมือนกัน โคตรกว้างอ่ะตรงเนี้ย มี2ที่ให้เลือกอ่ะ ตรงนี้ก็จะแคบไปหน่อยอ่ะ แต่ก็เหมาะอ่ะ มีแร่2ก้อนด้วยอ่ะ ตรงนี้จะแบบเหมาะ ผมเลือกตรงนี้ว่ะ มันกว้างดิ แล้วก็น่าจะมีแร่กำมะถันปะเนี่ย 2จุด โอเค ตรงนี้อ่ะ สร้างเลย เล็งไว้ตรงกลาง แล้วก็ เอา ตัวนี้ลง ช่วยสร้างของ ลง3ตัวเลย เดี๋ยวต้องสร้างพื้นที่ก่อน เอาเป็น พื้นโลหะ ยกสูงหน่อยไหม ยกสูงหน่อยเนาะ ที่มันพื้นแก้วเนี่ยที่เรา สร้างมา วงกว้างไปหน่อยไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ พื้นโลหะ วงอยู่พอดีเนาะ เดี๋ยว บันได สามเป็น สองช่องนี้แล้วกัน แล้วก็ ขาโลหะต่อไป แป๊บหนึ่งนะ โอเค ยังสร้างอยู่ปะวะ ยังสร้างอยู่ โอเค นี่แหละ พับ มาตัวเดิมกลับมา มาช่วยกันสร้างต่อ ปึ๊บ คือแล้วตรงนี้เป็นผนังปูนธรรมดา ไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่ ขอบเขตก็กินวงดีนะ ไม่เอาขยับมาอยู่ตรง ผนังปูนได้ปะ เนี่ย อย่าได้อยู่ตรงกลางเนี้ยเลยอะ สวยงาม ครับ โอเค แจ๋ว มาช่วยกัน3ตัว เดี๋ยวขอขยับพื้นที่สักหน่อยนะ โลหะ เรามีเยอะ มา ฟาร์มขนาดใหญ่ ฟาร์มขนาดใหญ่นะครับผม มา ตรงนี้ ทำเป็น เสาไว้ อย่างสวย เอาต่อขึ้นไปอีกชั้นได้ปะ ไม่สามารถสร้างกับที่มีคนสร้างได้เหรอ นี่ก็อยากทำเป็นห้องกระจกอะนะ ทำเป็นเสาไว้อันเดียว ตรงนี้ก็ ทำเป็นผนังธรรมดาได้ไหม ผนังธรรมดา ไม่ใช่ แล้วก็ ตรงนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม ปั๊บ ปั๊บ นี่ อย่างเอา เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวหิว กินข้าวไปก่อนนะ ก็ต้องสร้างห้องนอนสินะ สร้างห้องนอน สร้างไว้ข้างบน ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ ตรงนี้ สร้างเป็นผนังชั้นหนึ่ง แล้วก็ สร้างบันไดขึ้นไป ครับ ไม่ใช่ดิ สร้างผนังก่อน สร้างบันไดขึ้นไปชั้นหนึ่งโอเค นี่ตรงนี้ทำเป็นห้องนอนได้ อยู่ชั้นบนสุด ห้องนอนใหญ่ นี่ ก็เจ๋ง โดย เข้าประตูนี้อ่ะ นี่เป็นริมระเบียง มีริมระเบียง4ทิศเลย นี่ แล้วก็ เฮ้ย หลังคาแบบนี้โคตรเท่ ประตูอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้มันใช่ประตูเหรอ มันไม่ใช่หน้าต่างเหรอ ประตูหิน นี่ประตูโลหะ แต่เราจะรีบสร้างประตูทำไมอะ ไม่สร้าง พื้นก่อน สร้างแค่นี้พอ แล้วก็รั้ว หนึ่งนะ หนังไม่ใช่อันนี้ ต้องเป็น หนังอันไหนอ่ะ นี่เหรอ เออ นี่แหละ ปึ๊บ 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 ชึบ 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 นี่ โคตรได้ และหลังคา หลังคาเป็นแบบนี้ใช่ไหม หลังคาจะเล่นมุมซะหน่อย ครับ ที่จริง นี่เป็นแบบนี้ดีกว่า นี่ แล้วก็ นี่2ชั้น แล้วก็ หนังใสหมดเลย แล้วก็ช่องว่างตรงนี้ ปั๊บ กำแพง ไม่มีช่องว่างใสเหรอ น่าจะไม่มีอะ ตรงนี้ก็เป็น หน้าต่างหมด นี่ก็ทำลายทิ้ง นี่แหละ โคตรเจ๋ง เตียงนอน มีเตียงนอนดีๆไหม ถ้าเตียงนอนจะวางไว้มุมไหนอะ มุมนี้แหละ โคตรคูลสุดละ แล้วก็ ของตกแต่ง ของตกแต่งมีแต่ผมอะ มีแต่ผม เนี่ยวางผมเขาหน่อย ไม่มีใครขึ้นมาเหรอ หลับกันหมดแล้วอีก นั่งเองได้ไหมอ่ะ นั่งให้หน่อย มาเปิดเลยพาว ก็ เดี๋ยวนอน ให้มันนอนข้างในมันจะไปนอนกันไหม ลองสร้าง นี่ก็3ที่เนาะ มา ตะปูไม่มี ก็ สร้างแปลงปลูกผัก นี่ไปเลย มา 3ที่ ก็แปลงปลูกเบอร์รี่ ไม่ใช่ปลูกข้าว เฮ้ย มันก็ไม่ ถอยกันเลยนะ สัก2ที่พอ เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวต่อเติมมา ทำเป็น ฟาร์มไข่ ฟาร์มไข่ ฟาร์มอยู่ไหน นี่ไงฟาร์ม ได้แล้วที่หนึ่ง ไปเดินหลบไป เดี๋ยวดิ หลบไปดิ โยนลงไปข้างล่างขึ้นมาไม่ได้อีก ไปนู่นแล้ว นี่ สร้างไว้แล้ว3ที่อะ โต๊ะสั่งกระดิ่งเอาไว้ไหนดิ มีกระดิ่งนี่เอาไว้นี่เลยก็แล้วกันกระดิ่งเนี่ย ปึ๊บ อ่ะโอเคโต๊ะสั่งการ กำหนดงานโหมดปกติโหมดทำงานหนัก โหมดทำงานหนักมันต้องมีโต๊ะมีอะไรให้ อันนี้ก็ใส่สร้างเดียวเนาะ ขุดแร่ไม่ต้องขุดขนของไม่ต้องขน ส่วนนี้ก็ให้น้ำอย่างเดียวไม่ต้องต่อสู้ อันนี้ ก็ทำทุกอย่างเลย ไม่ต้องต่อสู้ขนย้ายด้วย แร่ไม่ต้องขุด ส่วนไอ้นกนี่สายฟ้า ไม่ต้องสู้ แกะนี่ก็ ฟาร์มอย่างเดียว นี่เหมือนกัน นี่เหมือนกัน ส่วนไอ้ผึ้งนี่ก็ ทำทุกอย่างเนาะ เอ้ยทำทุกอย่าง งานฝีมือไม่ต้องทำ ตัดไม้ไม่ต้องทำ ต่อสู้ไม่ต้องทำ โอเค ก็จำแนกงานไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็ทำงานหนักไปเลย โอเค นี่ปลูกแล้ว เหลือแผนกรดน้ำ ทันไหมเนี่ยแผนกรดน้ำอะ มา อ่างอาบน้ำ นี่ ให้สองที่แล้วกัน มา ตั้งไว้สองที่แล้วกัน แล้วก็ อื่น มีอันนี้ ช่วยในการปลูกพืช อันนี้ช่วยในการทำยาเหรอ นี่อะ วงอาณาเขตมันอยู่ประมาณไหนอะ วางไปมาตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้อาณาเขตมันอยู่ประมาณตรงไหนอะ แต่น่าจะช่วยได้อยู่ มีต้องกดใช้อะไรไหมเนี่ย ไม่น่าจะต้องกดนะ แล้วก็ สร้างกล่องเก็บประจุภัณฑ์ เนี่ย สองกล่องนะ ไม่ใช่สิ ต้อง สร้างไว้เดี๋ยวแป๊บนึง หามอยู่ไหนวะนี่ เนี่ย สร้างอาหารให้ก่อน เลือกใส่อาหารเข้าไป สองอย่าง ใส่อาหารเข้าไปให้หมด แล้วก็ นี่สร้างตู้คอนเทนเนอร์ไว้ <laughs> โอ้อันนี้เพียบเลย แกะ นี่ไง เก็บไว้นี่ไง เดี๋ยว กล่องอาหารไม่มีอย่างอื่นอีกเหรอ นอกจากอันเนี้ย สร้างไว้สองที่อ่ะเดี๋ยวแย่งกัน อ่ะสร้างตรงนี้อีกที่หนึ่ง อ่ะโอเคผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าครับผมก็มาสร้างบ้านเล่นๆเฉยๆนะก็สร้างบ้านให้สร้างบ้านใหม่เป็นบ้านทำฟาร์มเนาะโอเคก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าผม EP นี้ก็บ๊ายบายครับผม
Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide.
Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.